คลิปนี้นะคะ ยอดมวยไทยยิมของเราจะมาแนะนำอาหารที่เหมาะสำหรับการรับประทานก่อนออกกำลังกายกันนะคะทะดา สวัสดีค่ะ หลังจากคลิปที่แล้วนะคะ 80 กิโลแคลอรี่ ราคาเพียง 40 บาทเท่านั้นค่ะ ที่เราได้รีวิวเกี่ยวกับอาหารสุขภาพสำหรับมื้อที่เร่งรีบกันไปแล้ว วันนี้นะคะเราจะมาดูกันว่าอาหารที่ควรทานก่อนออกกำลังกายภายใน 1-2 ชั่วโมงเนี่ยมีอะไรกันบ้าง อย่างแรกเลยนะคะ ก่อนที่เราจะมาออกกำลังกายเนี่ยค่ะ เราควรรับประทานอาหารมาอย่างน้อย 1-2 ชั่วโมง หรือถ้าจะให้ดีกว่านั้นนะคะ อาจจะเป็น 2-4 ชั่วโมงก็ได้ค่ะ ส่วนอาหารที่แนะนำให้รับประทานนะคะ จะเป็นพวกคาร์โบไฮเดรตสูง ไขมันต่ำ โปรตีนต่ำ เพราะว่าคาร์โบไฮเดรตเนี่ยค่ะ เราจะสามารถย่อยและนำมาใช้เป็นพลังงานได้เร็วที่สุด ในขณะที่โปรตีนและไขมันจะยังคงย่อยอยู่ที่กระเพาะอาหาร ถ้าเรารับประทานอาหารจำพวกโปรตีนและไขมันมามากๆ อาจจะทำให้เรารู้สึกเหนื่อยหรือคลื่นไส้ในขณะที่เราออกกำลังกายได้ค่ะควรรับประทานอาหารให้ได้พลังงานประมาณ 400-800 กิโลแคลอรี่นะคะ ซึ่งเท่ากับการรับประทานอาหารมื้อหลัก 1 มื้อ เพื่อให้เราเนี่ยค่ะมีพลังงานในการออกกำลังกายอย่างเต็มที่ใน 1 ครั้งค่ะ และอย่าลืมนะคะ ต้องดื่มน้ำให้ได้อย่างน้อย 300 มิลลิลิตร ก่อนออกกำลังกาย 2 ชั่วโมง จะช่วยชดเชยการสูญเสียน้ำในการออกกำลังกายครั้งนั้นได้ค่ะ ส่วนอย่างแรกนะคะที่อยากจะแนะนำก็คือกล้วยนั่นเองค่ะ เพราะว่ากล้วยนะคะ เป็นแหล่งพลังงานชั้นเยี่ยมเลยค่ะ อุดมด้วยน้ำตาล 3 ชนิดก็คือกลูโคส ฟรุกโตส และก็ซูโครสค่ะ รวมกับเส้นใยและกากอาหารในกล้วย จะช่วยเสริมสร้างพลังงานให้กับร่างกายได้อย่างทันทีทันใดเลยค่ะ แล้วก็มีผลวิจัยออกมานะคะ ว่าการรับประทานกล้วยแค่ 2 ผลเนี่ยค่ะ จะสามารถได้รับพลังงานอย่างเพียงพอสำหรับการออกกำลังกาย 90 นาทีได้เลยค่ะจากงานวิจัยนะคะ พบว่าการรับประทานกล้วยแค่ 2 ผลเนี่ยค่ะ จะช่วยเพิ่มพลังงานได้อย่างเพียงพอ เหมาะสำหรับการออกกำลังกายได้ 90 นาทีเลยนะคะ อย่างต่อไปนะคะ ไข่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นไข่ต้ม ไข่ลวก หรือไข่ออนเซน แนะนำให้เป็นไข่ที่ต้มหรือนึ่งเท่านั้นนะคะ เพราะว่าถ้าจะเป็นไข่ดาวหรือไข่เจียวเนี่ย ก็จะมีไขมันมากเกินไป ไข่ค่ะ มีโปรตีนครบถ้วน เพราะว่าในไข่เนี่ยมีกรดอะมิโนจำเป็นต่อร่างกายถึง 9 ชนิด ซึ่งกรดอะมิโนเหล่านี้ค่ะ จะช่วยสร้างโปรตีนที่จำเป็นกับร่างกายได้ค่ะอย่างที่ 3 นะคะ นี่เลยกรีกโยเกิร์ตค่ะ เพราะว่ากรีกโยเกิร์ตเนี่ยค่ะ จะมีโปรตีนและกรดอะมิโนสูงมากสำหรับกลุ่มคนที่อยากเสริมสร้างกล้ามเนื้อหรือฟื้นฟูกล้ามเนื้อนะคะ การรับประทานโปรตีนที่จำเป็นกับร่างกายเนี่ยสำคัญอย่างมาก เพราะว่าร่างกายจะดูดพวกโปรตีนพวกนี้ค่ะ ไปเสริมสร้างกล้ามเนื้อ แล้วก็ในกรีกโยเกิร์ตนะคะ มีแคลเซียมสูง ซึ่งจะช่วยเสริมสร้างกระดูกให้แข็งแรงได้ค่ะ อย่างต่อไปนะคะ นี่เลยค่ะ นมค่ะ ไม่ว่าจะเป็นนมวัวหรือนมถั่วเหลืองก็สามารถเลือกดื่มได้ทั้งหมดเลยนะคะ เพราะว่าในนมแต่ละชนิดเนี่ยค่ะ จะมีโปรตีนอยู่ ซึ่งโปรตีนในนมเนี่ยจะช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อ อ้อ แนะนำอย่างหนึ่งนะคะ ให้เลือกเป็นสูตรไขมัน 0% เพราะว่าจะได้มีประโยชน์กับร่างกายมากขึ้นนะคะ ข้าวโอ๊ตนะคะ ถือเป็นสุดยอดอาหารที่มีคุณค่าทางอาหารสูงมาก เพราะว่าข้าวโอ๊ตค่ะ เป็นธัญพืชที่ให้พลังงานสูงมาก แต่ไขมันต่ำ มีวิตามินและเกลือแร่ที่ร่างกายสามารถดูดซึมมาใช้เป็นพลังงานได้อย่างทันที และมีส่วนช่วยในการชะลอการดูดซึมของไขมันค่ะ และอย่าลืมนะคะ การจะรับประทานข้าวโอ๊ตเนี่ยค่ะ ต้องทำให้สุกก่อนนะคะ หรือว่าถ้าจะรับประทานแบบดิบเนี่ยก็สามารถแช่น้ำเพื่อให้ข้าวโอ๊ตพองตัวก่อนได้ เพราะว่าถ้าเรารับประทานแบบดิบเลยค่ะ จะทำให้กระเพาะอาหารของเราเกิดการระคายเคืองค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็มีอาหารเพียงเท่านี้
ยังมีอีก
อ้อลืมอันนี้เลย ขนมปังโฮลวีตสามารถหาซื้อได้ง่ายมาก ๆ เลยค่ะ ที่แนะนำเป็นขนมปังโฮลวีตนะคะ เพราะว่าไม่มีคอเลสเตอรอล ไขมันต่ำ มีวิตามิน B1 B2 สูง มีไนอาซินสูง และช่วยให้พลังงานกับร่างกายได้อย่างดีเลยค่ะ แถมยังได้ประโยชน์จากโฮลวีตด้วยนะคะ สำหรับใครที่ชมคลิปนี้แล้วนะคะ อย่าลืมเลือกรับประทานอาหารที่ถูกประเภทและเหมาะสมก่อนออกกำลังกายด้วยนะคะ เพื่อที่ร่างกายของเราจะได้รับพลังงานอย่างเพียงพอสำหรับการออกกำลังกายได้อย่างเต็มที่สำหรับใครที่มีคำถามหรือข้อสงสัย สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ บ๊ายบาย สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ที่ด้านล่าง และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปใหม่ก่อนใครด้วยนะคะ